ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ ผมเป็น moderator ของการบรรยายครั้งนี้นะครับ ชื่ออาจารย์นายแพทย์อธิพงศ์พัฒนาเศรษฐพงศ์นะครับ ปัจจุบันนะครับปฏิบัติหน้าที่เป็นอาจารย์และวิสัญญีแพทย์นะครับ ที่ภาควิชาวิสัญญีวิทยา คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ในวันนี้นะครับเรามี sponsor lecture นะครับ ซึ่งได้รับการสนับสนุนโดย Baxter นะครับ ก็ขอขอบคุณ Baxter นะครับที่ให้การสนับสนุนการบรรยายกราบสวัสดีท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ ผมเป็น moderator ของการบรรยายครั้งนี้นะครับ ชื่ออาจารย์นายแพทย์อธิพงศ์พัฒนาเศรษฐพงศ์นะครับ ปัจจุบันนะครับปฏิบัติหน้าที่เป็นอาจารย์และวิสัญญีแพทย์นะครับ ที่ภาควิชาวิสัญญีวิทยา คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ในวันนี้นะครับเรามี sponsor lecture นะครับ ซึ่งได้รับการสนับสนุนโดย Baxter นะครับ ก็ขอขอบคุณ Baxter นะครับที่ให้การสนับสนุนการบรรยายในครั้งนี้นะครับ แล้วสำหรับ speaker ของเราในวันนี้นะครับ ก็คืออาจารย์แพทย์หญิงดรสุกัญญาภักดีสงครามนะครับ อาจารย์สุกัญญาครับจบการศึกษาแพทยศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ การศึกษาต่อด้านวิสัญญีวิทยา แล้วก็ได้รับวุฒิบัตรผู้เชี่ยวชาญ สาขาวิสัญญีวิทยาจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ แล้วก็อาจารย์ได้จบ PhD นะครับ เป็น Doctor of Medicine นะครับจากมหาวิทยาลัยไฮเดลเบิร์กที่เมืองไฮเดลเบิร์กประเทศสหพันธรัฐเยอรมนีนะครับ ก็ปัจจุบันอาจารย์ก็ปฏิบัติหน้าที่เป็นอาจารย์และวิสัญญีแพทย์นะครับ ที่ ภาควิชาวิสัญญีวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้อาจารย์ก็จะมาเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับการใช้ desflurane ในชีวิตประจำวันของการทำงานของเรานะครับ ก็ขอเชิญรับชมได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ เรียนท่าน moderator อาจารย์อธิพงศ์และท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน วันนี้จะมาพูดเรื่อง Desflurane in Daily Practice นะคะ Inhalation Anesthesia มีการเริ่มใช้ตั้งแต่กลางศตวรรษที่ 18 โดยเริ่มจากไนตรัสออกไซด์ อีเทอร์ และคลอโรฟอร์ม ต่อมากลางศตวรรษที่ 19 มีการสังเคราะห์และศึกษาสารประกอบมากกว่า 700 ตัว ได้สารที่นำมาใช้ได้คือฮาโลเทน เมทอกซิฟูเรน เอนฟูเรน และไอโซฟูเรน หลายปีถัดมาได้นำ compound ที่เหลือมา reassembly ใหม่ จึงพบสารที่สามารถนำมาใช้ได้คือเดสฟูเรนและเซโวฟูเรน คุณสมบัติทาง physicochemical ของเดสฟูเรน มีโครงสร้างทางเคมีคล้ายกับไอโซฟูเรน ต่างกันเพียงเดสฟูเรนมีฟลูออรีนแทนคลอรีนในตำแหน่งอัลฟาเอทิลคาร์บอนของไอโซฟูเรน เป็นของเหลวที่ไม่มีสีแต่มีกลิ่นที่ฉุนมาก จึงเกิด Airway Irritate ได้ง่าย ไม่ควรนำเดสฟูเรนมาใช้ในการ induction ไม่มีคุณสมบัติในการติดไฟง่าย ไม่กัดกร่อน มีจุดเดือดที่ต่ำอยู่ที่ประมาณ 23 องศาเซลเซียส ก๊าซที่มีจุดเดือดต่ำจะมีความดันไอ หรือ vapor pressure สูง จึงต้องใช้ vaporizer พิเศษที่ควบคุมทั้งอุณหภูมิและความดัน นอกจากนี้อาจทำปฏิกิริยากับโซดาไลม์ที่แห้ง ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ สามารถหลีกเลี่ยงโดยใช้โซดาไลม์ที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบมากกว่า 4.8% หรือบาลาไลม์ที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบมากกว่า 9.7% Pharmacokinetics Desflurane มีค่า blood gas partition coefficient 0.42 ซึ่งต่ำกว่า isoflurane และ sevoflurane โดยค่านี้เป็นตัวบ่งชี้ถึงความสามารถในการละลายของยาในเลือด ซึ่งมีผลต่อ partial pressure ของยา ยาดมสลบที่มีค่า gas partition coefficient ยิ่งต่ำ จะยิ่งมีระยะเวลาเหนี่ยวนำให้สลบเร็วขึ้น การเข้าสู่ภาวะการสลบลึกเร็วขึ้น และระยะเวลาการฟื้นตัวจากการสลบได้เร็ว อย่างไรก็ตาม desflurane มีข้อด้อยคือ มีค่า oil gas partition coefficient 27.2 ซึ่งต่ำกว่า isoflurane และ sevoflurane โดยค่านี้เป็นตัวบ่งชี้ถึงความสามารถในการละลายของยาในเนื้อเยื่อไขมัน ยาที่มีค่ายิ่งสูง ยิ่งแสดงว่ามีความแรงของยาสูง ดังนั้น potency ของ desflurane จึงน้อยกว่ายาตัวอื่น ค่า minimal alveolar concentration หรือที่เรียกว่า MAC คือค่าความเข้มข้นของยาดมสลบในถุงลมปอด ณ ความดัน 1 บรรยากาศที่สามารถยับยั้งการตอบสนองต่อความเจ็บปวดในผู้ป่วยร้อยละ 50 ซึ่งค่านี้ไม่ใช่ค่าความเข้มข้นของยาสลบที่เปิดให้กับคนไข้ แต่วัดจากความเข้มข้นของยาสลบในถุงลมปอด จากลมหายใจออก Mac Awake คือความเข้มข้นของยาดมสลบในถุงลมปอด ณ ความดัน 1 บรรยากาศ ในผู้ป่วยร้อยละ 50 สามารถตอบสนองต่อการปลุกด้วยเสียง โดยลืมตา มีค่า 0.3 ถึง 0.4 เท่าของค่า Mac Mac Intubation คือค่าความเข้มข้นของยาดมสลบในถุงลมปอด ณ ความดัน 1 บรรยากาศ ในผู้ป่วยร้อยละ 50 ที่สามารถใส่ท่อช่วยหายใจ ได้โดยไม่มีอาการไอหรือการขยับ มีค่า 1.3 เท่าของค่า Mac Mac Bar หรือ Blockage Adrenergic Response คือค่าความเข้มข้นของยาสลบในถุงลมปอด ณ ความดัน 1 บรรยากาศ ในผู้ป่วยร้อยละ 50 ที่สามารถยับยั้งการตอบสนองต่อระบบประสาทซิมพาเทติกต่อความปวด มีค่า 1.5 เท่าของค่า MAC กราฟและตารางที่ 1 จะเห็นว่าเมื่ออายุมากขึ้น ค่า MAC ของยาดมสลบจะลดลง เช่นในเด็ก 1 ปี ค่า MAC ของ desflurane ประมาณ 9% แต่ในคนสูงวัยที่อายุ 65 ปีจะเท่ากับ 5%การใช้ไนตรัสออกไซด์และ CNS depressant เช่นเฟนตานิล หรือไมดาโซแลม ร่วมกับยาดมสลบจะพบว่าค่า MAC ลดลงดังตารางที่ 2 กราฟทางซ้ายจะเห็นว่าก๊าซที่มีค่าการละลายต่ำ จะมีการ uptake ได้เร็วได้แก่ไนตรัสออกไซด์ desflurane และ sevoflurane ตามลำดับ เช่นเดียวกับการ wash out ของก๊าซ desflurane จะเร็วที่สุดรองลงมาคือ sevoflurane ดังกราฟทางด้านขวา โดยจะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนตั้งแต่นาทีที่ 120 ขึ้นไป แกนตั้งแสดงว่าเมื่อเราปิด vaporizer แล้วจะต้องใช้เวลานานเท่าใด เพื่อให้ความเข้มข้นของยาใน Vessel Rich Group ลดลง 80% หรือก็คือลดลงเหลือ 20%เราเรียกเวลานี้ว่า 80% terminal decrement time ซึ่งใน 80% terminal decrement time นี้จะเห็นว่า desflurane กับ sevoflurane ต่างกันไม่มาก ส่วนกราฟทางด้านขวาแสดงหลักคิดเดียวกัน แต่เปลี่ยนเป็นความเข้มข้นลดลง 90% หรือก็คือลดลง 10%เรียกว่า 90% terminal decrement time ซึ่งใน 90% terminal decrement time นี้ จะเห็นความแตกต่างระหว่าง sevoflurane และ desflurane ได้ชัดเจนขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผู้ป่วยได้รับยามาเป็นระยะเวลานาน ถัดไปเป็นเรื่องของ clinical effects ของ desflurane ต่อระบบต่างๆ เริ่มที่ระบบหัวใจและหลอดเลือด โดยแบ่งเป็น direct effects และ transient response ต่อการกระตุ้นต่อระบบประสาท sympathetic โดย direct effect จะเป็นลักษณะของ dose dependent มีผลทำให้เกิดการลด myocardial contractility การลด BP และการลด cardiac output และยังทำให้เกิด vasodilation ซึ่งจะไปลด SVR และ BP ส่วน transient response ต่อการกระตุ้นต่อระบบประสาท sympathetic จะไปกระตุ้น beta adrenergic ให้หลั่ง epinephrine และ norepinephrine มีผลเพิ่มความดันโลหิต และเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจอย่างมาก โดยมักเกิดในความเข้มข้นที่มากกว่า 1.25 MAC หรือการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของความเข้มข้นของยา ป้องกันโดยการค่อยๆ เพิ่มความเข้มข้นของยา หรือการให้โอปิออยด์เช่น เฟนตานิล หรือ beta adrenergic blocking agent ก็สามารถช่วยลด response ของ sympathetic ได้ ผลของยาต่อระบบทางเดินหายใจ เกิด respiratory depression โดยจะไปลด tidal volume เพิ่ม respiratory rate และกด hypoxic pulmonary vasoconstriction ซึ่งเป็นลักษณะของ dose related นอกจากนี้ยังสามารถเกิด bronchospasm และ airway irritation ทำให้ไอ หายใจแบบกลั้น และ laryngospasm โดยเฉพาะที่ 1-1.5 MAC โดย threshold ของการ irritate ขึ้นอยู่กับอายุ การได้โอปิออยด์และการสูบบุหรี่ ดังนั้นไม่ควร induction ด้วย desflurane ผลต่อระบบประสาท Desflurane จะไปลด cerebral vascular resistance ทำให้ลด cerebral metabolic rate Desflurane รวมทั้งยาดมสลบตัวอื่นจะไปเพิ่ม intracranial pressure ซึ่งเป็นลักษณะของ dose related และยังเพิ่ม CSF production ได้เล็กน้อย ลด CMRO2 ไปกด EEG activity และกด evoke potential ซึ่งเป็นลักษณะของ dose related เช่นกัน และเพิ่มอัตราการเกิด emergent delirium นอกจากนี้ยังมีผลต่อ cerebral vascular autoregulation โดยที่ 0.5 MAC จะ delay cerebral vascular autoregulation และ 1.5 MAC จะยับยั้ง cerebral vascular autoregulation ผลต่อ neuromuscular Desflurane จะ promote skeletal muscle relaxant และเพิ่มเอฟเฟกของยาหย่อนกล้ามเนื้อ โดย desflurane สามารถเพิ่มเอฟเฟกของ rocuronium ได้มากกว่ายาดมสลบตัวอื่น ทั้ง sevoflurane isoflurane รวมทั้งยาดมสลบทางหลอดเลือดดำ เช่น propofol ผลต่อตับและไต การศึกษาทั้งในคนและในสัตว์ ไม่พบว่ามี hepatotoxicity และ nephrotoxicity Caution ห้ามใช้ induction เด็ดขาด โดยเฉพาะในเด็กเพราะเสี่ยงต่อ laryngospasm หลีกเลี่ยงการใช้ใน known หรือ suspected malignant hyperthermia และไม่ควรใช้ desflurane ในคนที่มี intracranial hypertension ต่อไปเป็นการใช้นะคะ เริ่มจาก wash in โดยใช้ rule of 24 จาก Professor Furingen ชาวเยอรมัน โดยใช้เปอร์เซ็นต์คูณด้วย flow จะสามารถถึง max ได้รวดเร็วภายใน 3-5 นาที โดยที่ไม่กระตุ้น sympathetic response เช่น เปิดแก๊ส 6%ด้วย total flow 4 ลิตร per minute จะถึงค่า max ใน 5 นาที และถ้าเปิด 12%ด้วย total flow 2 ลิตร per minute จะถึงค่า max ใน 3 นาที ในระยะ maintenance ควรใช้ low flow หรือ minimum flow ที่ 0.5 ถึง 1 ลิตร per minute โดยต้องคำนึงถึงการรั่วของวงจรยาสลบ และควรมีมอนิเตอร์ค่าแก๊สด้วย นอกจากนี้ต้องคำนึงถึง metabolic flow rate โดยออกซิเจนไม่ควรน้อยกว่า 300 มิลลิลิตรต่อนาที ข้อดีของ low flow คือ low cost low waste ลดการสูญเสียความร้อน เพิ่มความชื้นใน CO2 absorbent และช่วยลด pollution ในบรรยากาศ การ wash out ให้ปิดแก๊ส โดยเปิด high flow disconnect breathing circuit และ flush oxygen แล้วบีบ bag ประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ จากนั้นต่อ circuit และสังเกตการหายใจว่าหายใจได้เอง หรือว่าต้องช่วยบีบ bag ไปก่อน การทำด้วยวิธีนี้จะทำให้ผู้ป่วยตื่นได้เร็วขึ้นภายใน 3 นาที Clinical use ใน desflurane ได้แก่ morbidity, obesity, elderly patients, day case surgery และใน laryngeal mask airway ใน adult นะคะ อันแรกพูดถึง morbid obesity จากการศึกษาของฮองค่าในปี 2017 เปรียบเทียบระหว่าง propofol และ desflurane ใน morbid obesity ที่มาทำ laparoscopic sleeve gastrectomy โดยศึกษาระยะเวลาที่เริ่มลืมตาหลังจากหยุดยาและระยะเวลาการถอดท่อช่วยหายใจ พบว่ากลุ่มที่ได้ propofol ใช้เวลานานกว่ากลุ่มที่ได้ desflurane อย่างมีนัยสำคัญ ต่อไปเป็นการศึกษาแบบ meta analysis ใน RCT ของซิงและคณะ เปรียบเทียบระหว่าง desflurane และ sevoflurane ใน bariatric surgery จาก 5 trials พบว่า time to eye opening และ time to tracheal intubation desflurane ใช้เวลาน้อยกว่า sevoflurane อย่างมีนัยสำคัญ และ Aldrete score ที่ทันทีที่ย้ายไปที่ PACU desflurane ดีกว่าอย่างมีนัยสำคัญเช่นกันค่ะ ต่อไปในกลุ่มของผู้สูงอายุ การศึกษาของ Meniker และคณะเรื่อง Cognitive Dysfunction เปรียบเทียบระหว่าง desflurane และ sevoflurane พบว่า Cognitive Impairment เกิดขึ้นชั่วคราว และพบว่าไม่มีความแตกต่างกันในทั้งสองกลุ่ม การศึกษา Meta-Analysis ใน RCT ของเฉินและคณะ เรื่อง Post-Operative Cognitive Function และ Time to Specific Recovery Event ใน Elderly ที่อายุมากกว่า 65 ปี เทียบระหว่าง Desflurane และ Sevoflurane พบว่าข้อ B ถึงข้อ E นะคะ ได้แก่ time to follow command, time to extubation, time to orientation, time to recovery room discharge พบว่า Desflurane ใช้เวลาน้อยกว่าอย่างมีนัยสำคัญ ส่วน incidence ของ post-operative cognitive function ลดลงหลังจาก Desflurane หรือ Sevoflurane ไม่ได้แตกต่างกันทางสถิตินะคะ สรุปว่า Desflurane มี fast recovery และ general anesthesia เร็วกว่า Sevoflurane ใน elderly patients ต่อไปเป็นเรื่องของ day case surgery ซึ่งในที่นี้จะพูดถึงเรื่อง supraglottic airway device นะคะ โดยเฉพาะ LMA laryngeal mask airway ร่วมด้วย มีการศึกษาของคุณโคลาชเปรียบเทียบการฟื้นตัวหลังการใช้ Desflurane และ Sevoflurane รวมทั้ง Propofol ใน day case surgery เป็น laparoscopic surgery นะคะ ศึกษาในกลุ่มอายุ 18 ถึง 70 ปี 90 คนที่ร่วมวิจัย ผลคือ time to eye opening ในกลุ่ม Desflurane ใช้เวลา 1-2 นาที Sevoflurane อยู่ที่ 4 นาที Propofol อยู่ที่ 8 นาที สำหรับ time to walk as late recovery พบว่า Desflurane อยู่ที่ 5-6 ชั่วโมง Sevoflurane vary ตั้งแต่ 5-8 ชั่วโมง Propofol อยู่ที่ 9-10 ชั่วโมงค่ะ การศึกษาของคุณโควานีและคณะ เป็นเรื่องการเปรียบเทียบระหว่างการตื่นและการ recovery ระหว่าง Desflurane และ Sevoflurane ในผู้ป่วยเด็กที่เป็น day case surgery มาผ่าตัด lower abdominal surgery ผลคือ time to regular breathing, time to awake และ time to removal LMA และถึง recovery endpoint ใน Desflurane สั้นกว่า Sevoflurane ค่ะ การศึกษาของดาร่าและคณะเปรียบเทียบระหว่าง Desflurane และ Sevoflurane ในเรื่อง Recovery Profile และ Airway Response ใน LMA ด้วยการหายใจ spontaneous นะคะสำหรับ Day Case Surgery ในผู้ใหญ่ ผลคือค่าเฉลี่ยของ time to eye opening, time to recovery การทำตามคำบอกได้ และการลุกนั่ง Desflurane ใช้เวลาน้อยกว่าอย่างมีนัยสำคัญ สรุป Desflurane ใช้เวลาฟื้นตัวสั้นกว่า Sevoflurane โดยไม่เพิ่มการเกิด adverse airway event มีข้อพึงสังเกตคือการใช้ Desflurane ในคนที่ใส่ LMA ทำได้ในผู้ใหญ่ และในเด็กต้องระมัดระวังเนื่องจากเด็กจะเกิด airway irritation ได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่ ควรให้ adequate anesthesia ด้วย propofol และ fentanyl ก่อนที่จะเปิด Desflurane เสมอ นอกจากนี้ต้องพึงระวังการรั่วของ cuff ซึ่งจะเกิด airway irritate ได้ง่าย Inhalation anesthesia ทุกตัวเป็น potent greenhouse gas ที่เราชาววิสัญญีต้องคำนึงถึงนะคะ CO2 production ที่1 MAC hour จะยกตัวอย่างเช่น sevoflurane เทียบเท่ากับการขับรถ 6.5 กิโลเมตร ส่วน isoflurane เทียบเท่ากับการขับรถ 14 กิโลเมตร ไนตรัสออกไซด์เทียบเท่ากับการขับรถ 95 กิโลเมตร ส่วน desflurane เสมือนกับการขับรถเป็นระยะทาง 320 กิโลเมตร ซึ่งค่อนข้างสูงมาก ในห้องผ่าตัดเป็นระบบ scavenging system มีประโยชน์ในการขจัดก๊าซออกจากห้องผ่าตัด เพื่อช่วยลด chronic healthcare provider exposure แต่ก๊าซเหล่านี้ไม่ได้ไปไหน แค่ผันตัวจากห้องผ่าตัดไปอยู่ในชั้นบรรยากาศข้างนอก ก๊าซยาสลบสามารถถูกดูดซับได้ด้วย absorptive separation โดยในขณะนี้มี Delta Soft ซึ่งเป็นตัวเดียวเป็นผลิตภัณฑ์เดียวในตลาดที่มีในณขณะนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างในตามภาพนะคะ เป็นตัว Delta Soft ที่ดูดซับแก๊สดมยาสลบก่อนออกไปสู่สิ่งแวดล้อมภายนอก Take home message หลีกเลี่ยงการ induction ด้วย desflurane ในเด็กนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิด airway irritation ได้ง่าย หลีกเลี่ยงในรายที่สงสัย malignant hyperthermia และหลีกเลี่ยงในคนที่มี intracranial hypertension อย่าลืมหลักการของ wash in โดย rule of 24 และควรใช้ low flow anesthesia ในการ maintenance time to eye opening time to extubation time to recovery desflurane เร็วกว่าตัวอื่น Desflurane มี clinical use ใน morbid obesity ในผู้สูงอายุ และใน day case surgery การใช้ LMA ด้วย desflurane ในผู้ใหญ่ยัง safe นะคะ โดยที่ควรจะมี adequate analgesia ก่อน และ adequate anesthesia ด้วยก่อนที่จะ wash in desflurane เข้าไปด้วยนะคะ และสุดท้ายพึงคำนึงถึง greenhouse gas concern นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีท่านผู้เข้าร่วมทุกท่านนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์สุกัญญานะครับสำหรับการบรรยายเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้เมื่อกี้นี้อาจารย์สุกัญญาพูดถึงเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ที่บอกว่าเวลาเราใช้ desflurane ในคนไข้ที่ใช้ LMA ใช่ไหมครับเราต้องมี adequate anesthesia ก่อนที่จะ wash in อาจารย์ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ มันหมายความว่ายังไงฮะ
ค่ะก็คือก่อนที่จะหมายถึงว่าใน LMA นะคะ เพราะเคยมีประสบการณ์การใช้ LMA กับ Desflurane ซึ่งมีทั้งสองแบบคือเกิด bronchospasm แล้วก็แบบ smooth ดีค่ะ ก็คือที่เห็นความแตกต่างคือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเรา ในกรณีที่เล่าก่อนกรณีที่เกิด bronchospasm ก่อนนะคะ ก็คือ เคยลองใส่ LMA นะคะ แล้วก็ปรากฏว่า หลังจากนั้นเนี่ยก็คือ plan ว่าจะเปิด desflurane ทีนี้เนี่ย ก็ให้เปิด desflurane ที่ประมาณ 6%ค่ะ แล้วก็เปิด flow เนี่ยอยู่ที่ก็คือ rule of 24อะค่ะ ก็คือเปิด flow อยู่ที่ 4 ลิตรนะคะ ก็แอร์ออกซิเจนแอร์แล้วก็ออกซิเจนกับไนตรัสค่ะ โทษทีก็คือออกซิเจนกับไนตรัสทีนี้เนี่ยเนื่องจากไนตรัสมันเป็นsecond gas effect ซึ่งทำให้ desflurane เนี่ยมันขึ้นไปอย่างรวดเร็วมาก ทีนี้ก็ มันก็เลยทำให้ ฟัง lung แล้วอ่ะมี bronchospasm ค่ะ แต่ว่าเป็นอยู่แป๊บเดียวค่ะ ไม่นานมาก แล้วก็ไม่ได้เอฟเฟกต่อ oxygenation ของผู้ป่วยค่ะ ทีนี้เนี่ยก็คือมาย้อนกลับมาดูคิดว่า แก๊สของเราที่ถึง1 MAC เนี่ยมันขึ้นค่อนข้างเร็วมากประมาณสักที่จับเวลาดูประมาณ1ถึง1นาทีถึง 1 นาทีกว่าๆค่ะก็ขึ้นถึงละ แล้วก็ อีกอันนึงก็คือว่าอาจจะเป็นเพราะว่า timing จากที่เราให้ propofol ค่ะ แล้วก็ใส่ LMA มันเลยทำให้มีเหมือนกับ ระดับของเลเวลของ anesthesia มันอาจจะ drop ลงไปนิดนึงอะค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เฟนตานิลขาดแคลน ค่ะ ก็ใช้มอร์ฟีน ก็เลยอาจจะเป็นตัวส่งเสริมที่ทำให้เกิดตรงนี้ได้ค่ะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีอีกเคสหนึ่งที่ ได้ลองเปลี่ยนแนวก็คือใช้เป็น แอร์แล้วก็ออกซิเจนที่ไม่ใช่เป็นไนตรัสออกไซด์ค่ะ ทีนี้ก็มันก็จะค่อยๆขึ้น แล้วก็พอหลังจากที่เราใส่ LMA เสร็จเนี่ยก็ลองให้ propofol ไปอีกสัก 20 มิลลิกรัมค่ะ ทีนี้พอก็หลังจากนั้นก็คือ smooth ดี ก็คือคนไข้หายใจได้เอง แล้วก็ค่อยๆแก๊สก็ค่อยๆขึ้น ทีนี้ก็ไม่มีbronchospasm ใดๆ ถึงแม้จะให้มอร์ฟีนเหมือนกัน นี่ก็เป็น
คือเท่าที่ฟังดูอย่างนี้คือหมายความว่าในกรณีที่เราใส่ LMA ใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าคนไข้เนี่ยค่อนข้างอาจจะค่อน
ค่ะ
light อยู่หน่อยๆคือหมายว่า
ค่ะ
propofol ที่ให้เข้าไปเนี่ยอาจจะเริ่มลดระดับแล้ว
ค่ะ
แล้วเราเพิ่ม des โดยเร็ว
โดยเร็ว
อันนี้อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยในกรณีที่เราพบว่าคนไข้เราให้ propofol ไปสักพักหนึ่งละ เขาอาจจะ light ลงสักหน่อยหนึ่งแล้ว แล้วคราวนี้เราจะใส่ des เข้าไปในคนไข้ที่ใส่ LMA อยู่เนี่ยเราควรจะทำยังไงดีเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา bronchospasm นี้
คือ ด้วยเทคนิคตัวเองก็คืออาจจะเติมไปอีกสัก20 มิลลิกรัมหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ คือถ้า
เติม propofol ใช่ไหมครับ
เติม propofol ค่ะ เพื่อที่จะให้คือต้องมั่นใจว่าหนึ่งก็คือต้องadequate anesthesia level anesthetic level ให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ ข้อที่สองก็คือว่าควรจะเป็นคือควรจะ blunt ด้วยเฟนตานิลแต่พอดีช่วงนี้
ช่วงนี้มีปัญหาเฟนตานิลขาดแคลนนิดนึง
มันมีปัญหาเรื่องเฟนตานิลค่ะเพราะฉะนั้นก็คือพอ
ครับ
MO เนี่ยบางทีคือด้วย timing ของ MO มันอาจจะไม่ได้พอดีกันเท่าที่ควรนะคะ มันก็อาจจะทำให้มีปัญหาได้นิดนึงค่ะ
คราวนี้เนี่ยในช่วงบรรยายเมื่อกี้นะครับได้มีพูดถึงเรื่องความต่างระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ ในการใช้
ค่ะ
desflurane นะครับลองช่วยขยายความตรงนี้ให้นิดหนึ่งได้ไหมครับ
คือตอนนี้เนี่ยในก็อาจจะพูดถึงในเรื่องของ LMA เหมือนกันนะคะ ทีนี้คือ ใน ตอนนี้ paper หรือข้อมูลเนี่ยยังมีความ controversy อยู่นะคะในเรื่องของ LMA ในเด็ก เพราะว่า ในเด็กเนี่ยถ้าเกิดว่า improper position ของ LMA เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีแก๊สบางส่วนที่มัน leak ขึ้นมาได้เนี่ยมันก็จะเกิดทำให้เกิดพวก laryngospasm เพราะว่ามันเป็นแก๊สที่ค่อนข้าง irritate airway ได้ง่ายอะค่ะเพราะฉะนั้นคือ ก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง แล้วก็ต้องมั่นใจว่า LMA นั้น ได้ขนาดที่มันพอเหมาะพอดี คือแล้วก็ proper position ที่ดีแล้ว แล้วก็ cuff ต้องพอดี
ครับ ก็เรื่อง ครับ โอเคครับ การแจ้งจะทำหมดเวลาแล้วนะครับ ก็ท่านผู้ใดมีคำถามนะครับ สามารถเขียนสอบถามเข้ามาใน Q&A ในแชทได้โทษครับใน Q&A นะครับ แล้วเราจะค่อยๆทยอยตอบคำถามให้นะครับ